สวัสดีน้องๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนสู่หนังสือ2เปโตรนะครับ วันนี้เราจะศึกษาต่อจากบทที่2ข้อที่20จนถึงข้อที่21ก่อนหน้านั้นนะครับผมนำพี่น้องให้คิดถึงว่าเปโตรได้ประณามคนสอนเท็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบทที่2นี้นะครับ ที่ผลของการกระทำของคนกลุ่มนี้ เปโตรประณามว่าคนพวกนี้เนี่ยเป็นคนที่สอนสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับเป็นคำสอนที่ไม่ถูกต้อง ก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มนอสติกที่ในตอนนั้นนะครับกำลังแพร่ขยายหลักคำสอนของพวกเขา โดยพวกเขาสอนว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้านะครับเป็นลักษณะเดียวกันกับที่เราพบในหนังสือ1 2 ยอห์นนะครับ1และ2ยอห์นก็ต่อต้านคำสอนเท็จเรื่องนี้เหมือนกัน ในหนังสือ2เปโตรบทที่2เราจะเห็นเปโตรประณามคนสอนเท็จนะครับบอกว่าคนพวกนี้เนี่ย โดยเฉพาะในข้อที่1เอาลัทธินอกรีตนะครับมาเสี่ยมสอนพี่น้องให้พี่น้องไขว้เขวในความจริง คำสอนเท็จจึงอันตรายมากนะครับในศตวรรษนั้นอันที่จริงแล้วทุกวันนี้คำสอนเท็จก็อันตราย นี่เป็นเหตุผลที่คนที่เป็นคริสเตียนควรจะมีความรู้ในพระคำของพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของหลักคำสอนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองถูกดึงให้หลงทางไป ในบทที่2นี้ผมนำพี่น้องให้คิดถึงเปโตรได้ประณามคนสอนเท็จตั้งแต่ข้อที่10เป็นต้นมานะครับจนถึงข้อที่19เปโตรประณามคนสอนเท็จ10สิ่งด้วยกัน บอกว่าคนพวกนี้เปรียบเหมือนกับ สัตว์ที่ไม่มีความคิดนะครับหรือสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง เราเห็นว่าเปโตรใช้คำที่รุนแรงมากนะครับที่จะพูดถึงคนสอนเท็จในสมัยนั้น และพวกเราอันที่จริงแล้วพวกเราก็ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันแรงจังนะครับเปโตรใช้คำว่าเดรัจฉาน โดยเฉพาะนะครับเราจะเห็นว่าคนพวกนี้เนี่ย ได้เอาสิ่งที่ไม่เหมาะสมมาสอนพี่น้องนะครับ ทำให้พี่น้องได้หลงทางไปจากความจริง วันนี้เราจะพูดถึงในข้อที่20จนถึงข้อที่22ผลของคำสอนเท็จที่มีซาตานอยู่เบื้องหลังนะครับทำให้พี่น้องหลายคนหันเหจากความจริงนะครับและ หันออกไปหาความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง ผลของการละทิ้งความเชื่อนะครับเราจะเห็นว่าเปโตรจะประณามพี่น้องที่ละทิ้งความจริงไปและฟังคำสอนเท็จนะครับบอกว่าคนพวกนี้เปรียบเหมือนกับ สุนัขและสุกร สุนัขที่อ้วกออกมาแล้วนะครับกลับไปกินเหมือนเดิม กินอ้วกของตัวมันเองนะครับสุกรหรือว่าหมูที่ล้างให้สะอาดแล้วก็กลับไปนอนกลิ้งเกลือกในปลักในโคลนอีกครั้งหนึ่งเป็นคำแรงนะครับเปโตรใช้คำแรงไม่ว่าจะเป็นคนสอนเท็จก็ดีหรือคนที่หันหลังให้กับความจริงก็ดี แต่ก่อนจะนำพี่น้องคิดถึงใน ข้อที่20จนถึงข้อที่22นะครับ ผมอยากจะนำพี่น้องให้อ่าน คำเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับที่พูดถึงคำสอนเท็จ และจิตใจของคนที่ ไม่ซื่อตรงต่อความจริง ในหนังสือ1ทิโมธีนะครับเปาโลเขียนหนังสือไปถึงทิโมธีในบทที่4ในข้อที่1และข้อที่2เราจะเห็นว่าเปาโลเขียนจดหมายไปบอกทิโมธีนะครับบอกว่าพระวิญญาณ ได้ตรัส ชัดแจ้ง พระวิญญาณได้ตรัสอย่างชัดเจนนะครับว่า ต่อไปในภายหน้าจะมีบางคนทิ้งความเชื่อหันไปฟังวิญญาณที่ทั้งหลายที่ล่อลวงและคำสอนของพวกผี พระวิญญาณได้ตรัสโดยชัดนะครับบอกว่า จะมีบางคน ทิ้ง ความเชื่อทิ้งความจริงนะครับ เพื่อจะสิ่งที่สองไปฟังคำสอน ของ วิญญาณ ที่ล่อลวง ในฉบับแปลเดิมบอกว่า ไปฟังคำสอนของพวกผีปีศาจ พระวิญญาณตรัสอย่างชัดเจนนะครับว่ามีคนที่จะทิ้งความจริงไปฟังคำสอนที่มีซาตานอยู่เบื้องหลัง ในข้อที่2ซึ่งมาจากความน่าซื่อใจคดของพวกที่ชอบโกหกคือคนทั้งหลายที่มีมโนธรรมตายด้าน คนเหล่านี้ที่ทิ้งความจริงไปฟังคำสอนของพวก สอนเท็จนะครับ เริ่มต้นมาจากใจของเขาที่ไม่ซื่อตรงอยู่แล้ว เราจะเห็นว่าเปโตรประณามคนสอนเท็จในบทที่2ที่ผมสอนก่อนหน้านั้นนะครับ คนเหล่านี้มีใจชินกับความโลภตาของเขาเต็มไปด้วยราคะตัณหา ฝ่ายโลภ ราคะตัณหาความโลภนะครับรวมไปถึงเรื่องฝ่ายเพศในข้อที่14เหตุฉะนั้นเนี่ยใจของคนสอนเท็จพวกนี้ ก็ มาจากความน่าซื่อใจคดและคนที่ฟังคนสอนเท็จและคล้อยตามคำสอนเท็จเหล่านั้นก็มีใจลักษณะ คล้ายๆกันนะครับก็คือ มีใจที่ ไม่ถูกต้อง เหมือนคน หน้าซื่อใจคดนะครับ ที่ชอบโกหก นี่คือสิ่งที่เปาโลเขียนจดหมายไปถึงทิโมธีเตือนทิโมธีว่าในอนาคตจะมีหลายคนที่ทิ้งความจริง ยอห์นเองนะครับก็ เตือนพี่น้องเหมือนกันในหนังสือ1ยอห์นนะครับ1ยอห์น ในหนังสือ1ยอห์นจะเตือนเยอะนะครับเริ่มตั้งแต่บทที่2นะครับข้อที่18จนถึงข้อที่22ยอห์นจะบอกว่า คนสอนเท็จ ที่กล่าวว่านะครับ พระเยซูไม่ใช่พระคริสต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อที่20จนถึงข้อที่22นะครับคนที่มีพระเจ้าคนที่รับพระเยซูก็มีพระเจ้า ส่วนคนที่ปฏิเสธพระเยซูคนนั้นไม่มีทั้งพระบิดาและพระบุตร แต่เมื่อเราพูดถึง1ยอห์นนะครับเราจะไปอ่านในหนังสือ1ยอห์นบทที่4ในข้อที่1บอกว่าท่านที่รักทั้งหลายอย่าเชื่อทุกๆวิญญาณแต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่เพราะว่ามีผู้เผยพระวจนะเท็จจำนวนมากได้ออกมาในโลก เราจะเห็นว่า คนที่เป็นคริสเตียนจงพิสูจน์ วิญญาณหรือผู้สอนคำสิ่งที่เขาสอน ว่า มาจากพระเจ้า หรือไม่มีหลายหลายคนที่หันหลังให้ความจริงและติดตามคนสอนเท็จหรือคำสอนเท็จเพราะไม่ได้พิสูจน์สิ่งที่เขาสอน นั่นเป็นเหตุผลนะครับที่ ในหนังสือ1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อที่21 22ใน1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อ21 22เปาโลหนุนน้ำใจพี่น้องที่เมืองเทสะโลนิกาว่าจงชันสูตรทุกสิ่ง สิ่งใดที่จริงจงถือไว้ให้มั่นสิ่งใดที่ชั่วก็จงละเว้นเสีย คนที่เป็นคริสเตียนจะต้องพิสูจน์สิ่งที่คนอื่นสอนว่าสิ่งที่เขาสอนนั้นตรงตามพระคำของพระเจ้าหรือไม่นะครับ นั่นเป็นเหตุที่คริสเตียนหลายคนนะครับถูกหลอกเพราะไม่มีความรู้ในพระคำของพระเจ้า ในหนังสือโฮเชยานะครับบทที่4ข้อที่6อาจจะเป็นข้อที่เรารู้จักกันดี โฮเชยาบทที่4ข้อ6ที่กล่าวว่าพลไพร่ของเราพินาศเพราะขาดความรู้เพราะเหตุเขาไม่รักความรู้เราจะปฏิเสธ ไม่รับเขาเป็นปุโรหิต ดังนั้นความรู้ในทางของพระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อเราจะสามารถพิสูจน์ทดสอบดูว่าคำสอนนั้นตรงตามความจริงหรือไม่ ในหนังสือ2เปโตรนี้นะครับเปโตรประณามคนสอนเท็จว่าคนพวกนี้เนี่ยละทิ้งความจริงไป เหตุก็เกิดกับเขานะครับเหมือนกับสุนัขและสุกรที่เคย ล้างให้สะอาดที่อ้วกสิ่งไม่ดีออกไปแล้วแต่กลับมากิน และกลับไปเกลือกลั้วในโคลนตมอีก เราจะเริ่มอ่านนะครับ2เปโตรบทที่2ในข้อที่20ข้อนี้บอกว่าเพราะว่าถ้าหลังจากพวกเขาหลีกหนีจากมลทินทั้งหลายของโลกแล้วโดยการรู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและผู้ช่วยให้รอดของเรา แต่พวกเขากลับเกี่ยวข้องและพ่ายแพ้แก่มลทินชั่วเหล่านั้นอีกบั้นปลายของพวกเขาก็กลับเลวร้ายยิ่งกว่าตอนต้น ในข้อที่20เปโตรพูดถึงว่า คนเหล่านี้นะครับหลังจากพวกเขา หลีกหนีจากมลทินของโลกแล้ว หรือฉบับแปลเดิมจะบอกว่าพ้นจาก มลทิน ของโลก พวกเขาพ้นจากมลทินของโลกแล้วโดยนะครับ รู้จักพระเยซู พระเยซูเป็นผู้ที่เข้ามาในโลกนี้เพื่อที่จะช่วยมนุษย์ให้พ้นจากความบาปของโลกนี้ ในหนังสือกาลาเตียนะครับกาลาเตียบทที่1ในข้อที่4อยากจะนำพี่น้องให้คิดถึงสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ กระทำ กาลาเตียบทที่1ข้อที่4บอกว่าพระเยซูทรงสละพระองค์เองเพราะความบาปของพวกเรา พระเยซูสละ พระองค์ เพราะ บาป ของพวกเรา เพื่อช่วยเราให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่ว สังเกตนะครับเปาโลบอกว่าช่วย เราให้พ้น จากโลก พระเยซูสละพระองค์เองเพื่อช่วยเราให้พ้นจากโลกที่ชั่วตามประสงค์ของพระเจ้า ผู้เป็นพระบิดาของเรา พระเยซูเข้ามาในโลกเพื่อจะช่วยมนุษย์ให้พ้น จากผลของความบาป พ้นจากบาป พ้นจากยุคที่ชั่วร้ายนี้นะครับ เพื่อเราจะเริ่มต้นใหม่มีชีวิตใหม่ ในหนังสือติ ตัสนะครับบทที่2ในข้อที่14ติโตหรือติตัสก็พูดเหมือนกันนะครับเปาโลเขียนจดหมายไปถึงติโตแล้วก็พูดเหมือนกัน บอกว่าพระองค์ประทานพระองค์เองเพื่อเราเพื่อไถ่เราให้พ้นเห็นไหมครับพระเยซูประทาน ชีวิต เพื่อเรา เพื่อจะ ไถ่ให้พ้นจากอะไรจากข้อนี้ เพื่อจะไถ่เราให้พ้นจากอธรรมทุกอย่างและเพื่อชำระเราให้บริสุทธิ์จะได้เป็นประชากรของพระองค์โดยเฉพาะซึ่งมีใจกระตือรือร้นที่จะทำการดี พระเยซูได้ประทานพระองค์เองพระเยซูได้สละพระองค์เองเพื่อจะช่วยเราให้พ้นจากโลกที่ชั่วนี้ เปโตรพูดเหมือนกันกับเปาโลในข้อที่20ในต้นข้อที่เราอยู่ ที่เปโตรพูดถึงนะครับบอกว่าเมื่อคนเหล่านี้นะครับพ้นจากมลทินของโลกแล้วโดยที่เขารู้จักพระเยซูผู้ที่ช่วยเขาให้รอดในข้อที่20แต่สังเกตนะครับเขาพ้นแล้วเขาพ้นจากมลทินของโลกแล้วแต่ทำไม แต่พวกเขา ยัง กลับไปเกี่ยวข้อง และ พ่ายแพ้ ต่อโลก ปัญหาของ คนที่ทิ้งความเชื่อหรือแม้แต่คนสอนเท็จ คนพวกนี้ยังกลับไปเกี่ยวข้อง ถ้าเราจะอ่านนะครับในหนังสือ2โครินธ์บทที่5ในข้อที่17คนที่เป็นคริสเตียนเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ สิ่งเก่าๆก็ ล่วงพ้นไป ทุกอย่างกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งหมดเราเป็นคนใหม่นะครับ ในหนังสือเอเฟซัสบทที่2ข้อที่10คนที่เป็นคริสเตียนเป็นฝีพระหัตถ์ หรือกิจการของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อเราจะกระทำการดี ตามพระดำริของพระองค์ที่พระองค์ดำริไว้ก่อนให้เราประพฤติตาม ดังนั้นเราถูกสร้างใหม่ เราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่พระเจ้าจะค่อยๆสร้างเราขึ้นมาใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานในชีวิตของเราเมื่อเรารับบัพติศมา แต่ปัญหาคือว่าคนพวกนี้หรือหลายครั้งอาจจะพูดถึงคริสเตียนในปัจจุบันด้วยนะครับที่ยังกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมกลับไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้อีก แน่นอนนะครับว่าโลกที่เต็มไปด้วยความบาปก็จะหอมหวาน ความบาปเป็นสิ่งที่เราง่ายที่จะทำสังเกตในชีวิตของเรานะครับว่าส่วนใหญ่แล้วระหว่างทำดีกับทำชั่วเราชอบที่จะทำชั่วเพราะมันง่ายกว่า ที่นี่เราจะเห็นว่าคนเหล่านี้นะครับได้รู้จักความจริงแล้วแต่เขายังกลับไปเกี่ยวข้องไปมีส่วนร่วมนะครับกับสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลก เป็นเหตุผลที่นะครับเปาโลเตือนพี่น้องในโรมบทที่12นะครับข้อ1จนถึงข้อที่2ที่เปาโลบอกว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าวิงวอนท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์นะครับให้ถวายตัวของท่านเป็นเครื่องบูชา ที่มีชีวิตอยู่อันบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นการนมัสการด้วยวิญญาณจิตของท่าน ในข้อที่2บอกว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ อย่าเดินชีวิต ตามอย่าง คนในยุคสมัยนี้ แต่ละสมัยก็มีความบาปของยุคแต่ละยุค คนที่เป็นคริสเตียนจะต้องเดินชีวิต ในทางของพระเจ้าไม่ใช่ตามอย่างคนในยุคนี้ ในข้อที่2ในโรมบทที่12บอกว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจโดยพระคำของพระเจ้าและนิสัยของท่านจะถูกเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะสังเกตได้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนเป็นที่ชอบและสิ่งไหนที่จะดียอดเยี่ยม ดังนั้นถ้าเกิดเรากลับไปเกี่ยวข้องที่ผมบอกนะครับว่าความบาปก็หอมหวานพวกเราเองก็รู้ว่าเราง่ายที่จะทำบาป เมื่อเราเกี่ยวข้องกับมัน มากขึ้นมากขึ้นคนที่เป็นคริสเตียนก็จะพ่ายแพ้ต่อโลก เปาโลบอกในหนังสือ1โครินธ์นะครับบทที่10ข้อที่11คนที่ คิดว่าตัวเองมั่นคงดีอยู่แล้วจงระวังตัวให้ดี เกรงว่า จะหลงผิดไป อันที่จริงในหนังสือ1โครินธ์นั้นยกตัวอย่างของชาวยิวนะครับตั้งแต่ข้อที่1เป็นต้นมาจนถึงข้อที่10ตัวอย่างชาวยิวที่ออกมาจากอียิปต์โดยการนำของโมเสส คนเหล่านี้ได้อยู่ใต้เมฆผ่านตามช่องทะเลด้วยกันทุกคนนะครับได้รับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณได้ดื่มน้ำแห่งชีวิตที่ตามเข้าไปจากศิลาซึ่งก็คือพระคริสต์ ในข้อที่5นะครับ1โครินธ์บทที่10ข้อ5เปาโลบอกว่าคนเหล่านั้นล้มตายกลาดเกลื่อนในป่ากันดาร เพราะอะไรตั้งแต่ข้อ6เป็นต้นมาจนถึงข้อที่10เพราะพวกเขามีความโลภนะครับเพราะพวกเขาล่วงประเวณีเพราะพวกเขากราบไหว้รูปเคารพเพราะว่าพวกเขาบ่นต่อพระเจ้าเพราะว่าพวกเขาลองดีต่อพระเจ้า เป็นเหตุที่ทำให้คนที่ออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ในช่วงอายุนั้นนะครับ ที่นับตั้งแต่20 ปีขึ้นไปมีเพียงแค่2คนที่เข้าในแผ่นดินแห่งคำสัญญา คือคาเล็บและโยชัว คนส่วนใหญ่นะครับเสียชีวิตในป่ากันดาร เพราะอะไรเพราะเขาเกี่ยวข้องกับคนในประเทศล้อมรอบ กราบไหว้รูปเคารพ เหมือนกับพวกโมอับอัมโมนแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อ นะครับและเราเห็นว่าพวกเขามีน้อยคนเท่านั้นที่นะครับได้แผ่นดินแห่งคำสัญญาคือ2คน คริสเตียนทุกวันนี้ก็เหมือนกันถ้าพวกเราคิดว่าเราเดินชีวิตในทางของพระเจ้าแล้วแต่เรายังกลับไปนะครับประพฤติตามอย่างคนในโลกดื่ม สูบนะครับร่วมประเวณีหรืออะไรก็ตามที่เหมือนคนในโลกทำ เราจะพ่ายแพ้ต่อมัน ที่นี่นะครับ2เปโตรบทที่2ข้อที่20เปโตรบอกว่าคนเหล่านี้รู้จักพระเยซูแล้วพ้นจาก ความชั่วของโลกนี้แล้วแต่พวกเขากลับเกี่ยวข้องและพ่ายแพ้ต่อสิ่งที่เป็นมลทินนั่นอีก และเราเจอคำว่าบั้นปลายสังเกตนะครับในปลายข้อที่20บั้นปลายก็คือปลายทาง ปลายทางของพวกเขาก็จะเลวร้าย ยิ่งกว่าตอนต้น พวกเขารู้สิ่งที่ดีพวกเขารู้มาตรฐานของพระเจ้า เหมือนกับในหนังสือฮีบรูบทที่6ในข้อที่6ที่ผู้เขียนหนังสือฮีบรูกำลังประณามคริสเตียนที่ทิ้งความเชื่อ บอกว่าคนเหล่านี้ได้รับความสว่างมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับในข้อที่4ฮีบรูบท6ข้อ4เขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ชิมของประทานจากสวรรค์ได้ชิมถ้อยคำอันดีและฤทธิเดชแห่งยุคที่มีมา ข้อ6ครั้นเขาจะหลงอยู่อย่างนี้ก็เหลือวิสัยที่จะพาเขากลับมาอีกเพราะว่าเขาได้ตรึงพระบุตรของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วต่อหน้าทานกำนัล ในฮีบรูบทที่6ข้อที่6เราเห็นว่ามีคนที่ทิ้งความจริงในขณะที่พวกเขารู้จักความจริง เขาเหลือวิสัยที่จะกลับมาเดินในทางของพระเจ้าอีก เพราะเขารู้แล้วแต่เขายังใจแข็งกระด้างยังกระทำอยู่ ชีวิตของเขาก็จะเลวร้ายยิ่งกว่าตอนต้น มันทำให้ผมคิดถึงสิ่งที่พระเยซูได้พูดถึงนะครับในหนังสือมัทธิวบทที่12ข้อที่42จนถึงข้อที่43พระเยซูยกตัวอย่างผี7ผี ที่ผีออกมาจากเรือนเรือนก็คือชีวิตของคนคนนั้น ผีเป็นภาพของการประพฤติที่อยู่ในความชั่ว ผีออกมาจากคนนั้นแล้ว แต่เพราะเขาไม่ได้เอาอะไรใส่เข้าไปใหม่เขาไม่ได้เอาอะไรที่ จะเสริมสร้างชีวิตของเขาขึ้น เป็นเหตุที่ทำให้ผีหรือการประพฤติเก่าๆนั้นก็กลับมา และในปลายข้อที่43พระเยซูพูดเหมือนกับเปโตรที่นี่คือว่าบั้นปลายของเขาก็เลวร้ายกว่าตอนต้น ที่หนุนน้ำใจพวกเราที่เป็นคริสเตียนด้วยนะครับเมื่อเราเชื่อในพระเยซูเชื่อในพระเจ้าแล้วหน้าที่ของพวกเราคือต้องเจริญขึ้นต้องพัฒนา ในความรู้ในความจริงในพระคำของพระเจ้า เอาอะไรใส่เข้ามาในบ้านของเราในตัวของเราในความคิดของเรา เพื่อเมื่อเรามีพระคำของพระเจ้าหรือสิ่งที่อยู่ฝ่ายวิญญาณอยู่ในตัวของเราเราจะมีการประพฤติที่ดีขึ้น ผีเจ็ดผีกลับเข้ามา การประพฤติเมื่อก่อนจะเลวร้ายกว่าตอนต้นนั่นเป็นเพราะว่าเขารู้แล้วแต่เขาเลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้า เป็นเหตุผลนะครับที่เปโตรจะพูดต่อในข้อที่21ในหนังสือ2เปโตรบทที่1บทที่2บอกว่าเพราะว่าถ้าพวกเขาไม่ได้รู้จักทางแห่งความชอบธรรมเลยก็ยังดีกว่า ที่พวกเขารู้แล้วแต่กลับหันหลังให้วิสุทธิบัญญัติที่ทรงมอบแก่พวกเขานั้น เปโตรใช้คำว่า ไม่รู้จักความจริง หรือพระบัญญัติอันบริสุทธิ์นั้น ดีกว่า ที่จะไม่รู้จักก็ดีกว่าดีกว่าอะไรครับ รู้แล้ว แต่ หันหลังให้ หันหลังให้มีความหมายว่าอะไร หันหลังให้มีความหมายว่าการไม่นำมาประพฤติปฏิบัติ พวกเขารู้ความจริงเกี่ยวกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพวกเขารู้มาตรฐานของการเป็นคริสเตียน เขารู้แล้ว แต่ยังเลือกที่จะหันหลังให้กับความจริงนั้นเลือกที่จะไม่ประพฤติตาม เปโตรจึงบอกว่าที่จะไม่รู้เลยก็ดีกว่าครับถ้าคุณรู้แล้วกลับหันหลังให้กับพระบัญญัติอันบริสุทธิ์คือความเชื่อในทางของพระเยซู พิสูจน์ว่าอะไร พิสูจน์ว่าคนที่เป็นคริสเตียนมีสิทธิ์ที่จะหลงหายได้ มีคำสอนเท็จนะครับบอกว่าคนที่เป็นคริสเตียนหลังจากที่เราเชื่อพระเยซูแล้ว เราไม่มีทางที่จะหลุดจากพระคุณของพระเจ้าได้เพราะพระเยซูชำระบาปของเราตั้งแต่แรกจนถึงสุดท้ายของชีวิตดังนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราจะยังอยู่ในพระคุณนั้นอยู่ เราจะใช้ชีวิตยังไงก็ตามพระคุณของพระเจ้าจะเพิ่มพูนให้กับเราอีก ในคำสอนแบบนี้มีความหมายว่าคุณทำอะไรก็ตามพระโลหิตของพระเยซูล้างบาปของคุณหมดจริงไหมจริงครับ แต่จะสวนทางกับคำสอนของยอห์น ใน1ยอห์นบทที่1นะครับ ในข้อที่5จนถึงข้อที่7ยอห์นบอกว่าเขาเป็นพยานว่าพระเจ้าเป็นความสว่างในข้อที่5ความมืดในพระองค์ไม่มี ถ้าใครบอกว่าตัวเอง เดินชีวิตอยู่ในความสว่าง แต่ยังมีการประพฤติในความมืดเขาเป็นคนที่โกหก และยอห์นพูดถึงใน1ยอห์นบทที่1ข้อที่7บอกว่าถ้าเราเดินในความสว่างเหมือนอย่างพระองค์สถิตอยู่ในความสว่าง เราก็มีสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันและพระโลหิตของพระเยซูจะชำระเราให้พ้นจากความบาปทั้งสิ้นเงื่อนไขคืออะไรเราต้องเดินชีวิตในความสว่าง เราต้องติดตามพระเยซูพระโลหิตของพระเยซูจึงจะล้างบาปของพวกเรา แน่นอนนะครับว่าพระเยซูชำระบาปของเราตั้งแต่อดีตจนถึงสุดท้ายของชีวิต แต่ถ้าใครก็ตามที่ไม่ได้เดินในความสว่าง ความสว่างเป็นภาพของชีวิตในพระคำของพระเจ้า หนังสือสดุดีนะครับ สดุดีบทที่119ข้อ105พระคำของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับส่องเท้า หรือพระคำของพระเจ้าเป็นความสว่าง ที่ส่อง ให้เห็นหนทางที่มืด ถ้าเราเดินชีวิตในพระคำของพระเจ้า เราอาจจะสะดุดทำบาป แต่พระโลหิตของพระเยซูจะล้างบาปของเราแน่นอน แต่ถ้าเราหันหลังให้กับ ความสว่างนะครับ ไม่ประพฤติไม่เดินชีวิตอย่างถูกต้อง ตามกฎบัญญัติตามพระคำของพระเจ้า เปโตรบอกว่าที่จะไม่รู้จักความจริงก็ดีกว่าที่รู้แล้วหันหลังให้ อันที่จริงแล้วนะครับ คนที่มีความรู้แต่ ไม่ยอมประพฤติ ยากอบจะบอกว่าเป็นคนที่เหมือนกับมองดูตัวเองในกระจก เมื่อเห็นข้อบกพร่องของตัวเองแล้ว ก็เดินหนีไปที่จะไม่ได้แก้ไขอะไร นั้นยากอบบทที่1ข้อ22ถึงข้อที่23นะครับ คนที่ทิ้งความจริง เปโตรบอกว่าไม่รู้จักก็ดีกว่าที่เขารู้แล้ว เขาหันหลังให้กับสิ่งที่ถูกต้อง เหตุก็เกิดขึ้นกับเขาในข้อที่22 เปโตรจะยกตัวอย่างสัตว์2ชนิด บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาก็เป็นตามสุภาษิตซึ่งเป็นความจริงที่ว่า สุนัขเลียกิน สิ่งที่มันสำรอกออกมา และสุกร ที่คนล้างสะอาดแล้วนะครับ ก็กลับไป นอน ในโคลนอีก ภาพไม่สวย คนที่ทิ้งความจริงนะครับ และกลับไปหาชีวิตเก่า กลับไปหาคำสอนของมนุษย์ กลับไปหาโลกเก่าของเขา ทั้งที่เขารู้จักความจริงแล้ว ท่านเราจะพูดถึงในเนื้อเรื่องใน2เปโตรกำลังพูดถึงคนสอนเท็จ และพี่น้องที่ติดตามคนสอนเท็จไปเหล่านี้ พวกเขารู้จักความสว่างแล้ว แต่ยังกลับไปหาความมืดอีก การก็เกิดขึ้นกับเขาเหมือนกับสุนัขนะครับ หรือหมาที่กลับไปกินสิ่งที่มันสำรอกออก ไม่สวย พระเยซูล้างเราทุกคนให้พ้นจากโลกนี้แล้ว แต่เมื่อมนุษย์นะครับพ่ายแพ้ต่อโลกนี้อีก เพราะเขาเข้าไปมีส่วนร่วม เข้าไปพัวพันกับโลกนี้ เปรียบเหมือนกับคนที่เป็นคริสเตียน ที่คุ้นชินกับโลก กลับไปประพฤติตามอย่างโลก ภาพนี้เป็นภาพที่ไม่สวยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพของสุนัขและภาพของสุกร ดังนั้นเปโตรนะครับได้ใช้คำที่แรงมากในหนังสือ2เปโตรบทที่2นี้นะครับเพื่อจะ ตำหนิคนสอนเท็จหรือประณามคนสอนเท็จ ประณามคนสอนเท็จว่าเป็นเหมือนกับสัตว์ที่ไร้ความคิด เป็นเหมือนบ่อที่ไม่มีน้ำเป็นเหมือนเมฆที่ไม่มีฝน เป็นที่สะดุดนะครับใจของพวกเขามีแต่ความโลภ และคนเหล่านี้นะครับเป็นพวกที่หันหลังให้กับพระบัญญัติที่บริสุทธิ์ เหมือนกับสุนัขและสุกร เปโตรใช้คำแรงมากนะครับสำหรับคนสอนเท็จ ดังนั้นพวกเราทุกวันนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าเราควรจะเกลียดคนสอนที่ไม่ตรงตามพระคำของพระเจ้านะครับ เราควรจะรักเขา และหาวิธีที่จะสอนความจริงให้กับเขา ในสมัยนั้นอิทธิพลของคำสอนเท็จนะครับนอสติกก็เป็นเหมือนไม้เลื้อยที่เข้ามาในคริสตจักรและทำให้ คนที่เป็นคริสเตียนที่อ่อนในความเชื่อที่ไม่มีความรู้อยู่แล้วเกิดความสับสนนะครับ เปโตรก็ดียอห์นก็ดีเปาโลก็ดี เตือนพี่น้องให้ระวังคำสอนเท็จ ครั้งต่อไปเราจะถึงบทที่3นะครับบทที่3เปาโลจะพูดถึงสิ่งที่เปาโลได้สอน เปโตรได้สอนนะครับและเปาโลได้สอนคือการเสด็จมาครั้งที่2ของพระเยซู จะมีบางคนบอกว่าสิ่ง ที่เปาโลและเปโตรสอนเรื่องการเสด็จมาของพระเยซูนี้มันไม่จริงหรอก เมื่อเวลาผ่านมาแล้วตั้งหลายปีพระเยซูไม่เห็นเสด็จมาเลย ครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงในบทที่3ในบทนี้ก็ขอฝากบทเรียนให้กับพี่น้องนะครับและขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้อง ในการศึกษาพระคำของพระเจ้าร่วมกัน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ